ค่ะทางด้านซาอุดิอาระเบียนะคะ เอาจริงค่ะ ปราบผู้แสวงบุญฮัจญ์ที่ไม่มีใบอนุญาตนะคะ ปรับสูงสุดถึง 50,000 ริยัลค่ะ ดร.ปริญญาประหยัดทรัพย์หัวหน้าสำนักงานกิจการฮัจญ์แห่งประเทศไทยประจำปี 2568 ระบุว่าทางการซาอุดิอาระเบียได้เดินหน้าปราบปรามผู้ประกอบพิธีฮัจญ์ที่ไม่มีใบอนุญาตอย่างจริงจัง โดยออกมาตรการควบคุมเข้มข้นในช่วงใกล้ฤดูฮัจญ์พร้อมกำหนดโทษปรับสูงสุดถึง 50,000 ริยัลหรือประมาณ 4.8 แสนบาทไทยนะคะสำหรับผู้ที่ฝ่าฝืน ซึ่งมาตรการนี้นะคะก็มีเป้าหมายเพื่อจัดระเบียบการประกอบพิธีฮัจญ์ให้เป็นไปอย่างปลอดภัยและมีประสิทธิภาพ โดยเฉพาะในด้านการควบคุมจำนวนผู้แสวงบุญ และการให้บริการด้านสาธารณสุข และความปลอดภัยในพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์สำหรับผู้ที่ไม่มีใบอนุญาตประกอบพิธีฮัจญ์หากถูกจับกุมจะถูกดำเนินทั้งทางกฎหมาย ปรับเงินไม่เกิน 4.8 แสนบาท ถูกเนรเทศกลับประเทศทันทีค่ะ พร้อมห้ามเข้าประเทศซาอุดิอาระเบีย เป็นระยะเวลา 10 ปี โดยผู้แสวงบุญนะคะสามารถสังเกตได้ด้วยตนเอง ว่าตนเองมีบัตรนูซุกประจำตัวหรือไม่ค่ะ
ทีนี้ สำหรับในประเด็นนี้นะครับผมคิดว่า จิตสำนึกของ
คนที่จะนำมา
คนที่นำมาเนี่ย
อืม
เป็นสิ่งที่สำคัญ
อืม
เมื่อเรารู้ว่า เรานำคนเหล่านี้มาเนี่ย
ครับ
โดยที่ผิดกฎหมายเนี่ย
อืม
เมื่อหนึ่งเมื่อใดที่โดนจับมาเนี่ยจะมี บทมีมาตรการลงโทษ
ครับ
อย่างหนักเลย
ครับ
เพราะงั้น พี่น้อง ฮุจญาตที่ต้องการที่จะเดินทางมาเนี่ยโดยที่เขาไม่มีข้อมูลหรือไม่รับทราบเลยเนี่ย
ใช่
ก็จะเป็นปัญหาเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยผมคิดว่าจิตสำนึกของผู้ประกอบการหรือผู้นำที่จะนำบุคคลเหล่านี้มาเนี่ย
อืม
สำคัญมากเลย
ครับผม